ขอนอบน้อม คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้จิตตะพุทธะ ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ ในหัวข้อ ชีวิตติดขัด ทำอะไรก็ล้มเหลว ขอขมาสามสิ่ง เจ้ากรรมนายเวรอโหสิ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ท่านผู้ฟังคะ ใครที่กำลังมีปัญหาชีวิต หาทางออกยังไม่ได้ หรือทำอะไร ก็ต้องมีปัญหา ติดขัดไปหมด ทำธุรกิจก็ล้มไม่เป็นท่า เสี่ยงโชค เหมือนจะได้ แต่ก็ยังไม่ได้ วันนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ค่ะ ท่านผู้ฟัง กรรมต่างๆ ที่เราล้วนทำกันมา ทั้งกับตัวเอง และกับคนอื่น สิ่งหนึ่งที่เราควรทำ ก็คือการขออโหสิกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวร ต่อสิ่งต่างๆ ที่เรากระทำมา ทั้งในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรอะไรที่ต้องการ มาจากผลของบุญที่เราทำมา ได้ส่งผลค่ะ แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ไร้คนช่วยเหลือ เหลียวมองไปทางไหน ก็มืดมนไปหมด เหมือนมีอะไร มาฉุดรั้งชีวิต ให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ บาปบุญคุณโทษ เรื่องราวของความเชื่อ ในบุญธรรมกรรมแต่ง มีมาแต่โบราณนานปี ชาวพุทธทุกคน ย่อมมีการปลูกฝัง ความคิดเช่นนี้ มาตั้งแต่เด็ก ตัวเล็กๆกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเรื่องนี้ เป็นเพียงข้อคิดส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งใครจะเห็นด้วยหรือไม่ ก็สุดแท้แต่จะพิจารณาค่ะ ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางที ทำไมทำบุญไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัด ก็ขอให้ท่าน ได้ลองทำตามวิธี ที่ทางเราจะมาแนะนำดูนะคะ เพราะชีวิตของท่าน อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี จนตัวท่านเอง ก็จะต้องแปลกใจ ค่ะ ท่านผู้ฟัง การขอขมาเจ้ากรรมนายเวร หรือบทขออโหสิกรรม อาจเป็นสิ่งที่ท่าน ไม่เคยล่วงรู้ หรือเคยทำมาก่อน บางครั้งชีวิต มาถึงทางตัน ทำอะไรไม่คล่องตัว หยิบจับอะไร เป็นต้องพลาดพลั้งไปทุกที จนทุกวันนี้ยังไม่สามารถหาทางออกให้กับตัวเองและครอบครัวได้ วันนี้ทางเราจึงขอแนะนำบทสวด ขอขมา อโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร มาให้ท่านที่ประสบกับปัญหาหลายๆอย่าง ได้ลองปฏิบัติดูค่ะ เผื่อชีวิตของท่านอาจจะดีขึ้น แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ค่ะ บทอธิษฐาน ขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันกิจจกัมมัง อสันกิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรม นายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมนั้น ให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรม ต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานัง ปัจจโย โหตุ คำอธิษฐาน อโหสิกรรม ข้าพเจ้าให้บอกชื่อ นามสกุลของท่านค่ะ หากท่านไหนที่เคยเปลี่ยนชื่อมา ก็ขอให้บอกชื่อเดิมด้วยนะคะ ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรม และนายเวร จงอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆ ได้ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมนั้นให้ทั้งสิ้น และขอยกถวาย พระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณ ของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ คำขอขมาโทษ กรรมชั่ว กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้า บอกชื่อ นามสกุลของท่านค่ะ หากท่านไหนที่เคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลมา ก็ขอให้บอกชื่อ นามสกุลเดิมของท่านด้วยนะคะ ได้กระทำไว้ ด้วยกาย วาจา ใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอจงโปรดยกโทษ ให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ อันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสูญสิ้นไป ข้าพเจ้า ปรารถนาสิ่งใดที่ดี ขอให้สมปรารถนา นิพพานะ ปัจจโย โหตุ และให้ท่านอธิษฐานตามที่ปรารถนาค่ะ ทั้งนี้ยังมีคำขออโหสิกรรม ที่ใครๆก็สามารถทำได้ หากว่าท่านทุกข์ทนอยู่ในความหม่นหมอง จงลองกล่าวบทคำขอนี้ แล้วภายในใจของท่าน อาจจะโปร่งใส ปราศจากความคิด สีเทาๆดำๆลงได้ ไม่มากก็น้อย ท่านที่พึงแผ่เมตตาแห่งจิต ให้เกิดขึ้นที่กาย ที่จิต ต่อผู้ผูกเวร ผูกกรรมทั้งหลาย เพื่อให้เขาเลิกจองเวร จองกรรมเสีย โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าณบัดนี้ เกิดจิตสำนึกผิด ถึงผลกรรมที่ส่งผล แม้ในภพนี้ ข้าพเจ้าจะจำไม่ได้ก็ดี ข้าพเจ้าก็ขอขมาต่อโทษ ของภพใหม่ที่ปิดบัง ต่อความทุจริต ที่มีต่อพวกท่านทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้า รู้สึกผิดชอบชั่วดี จึงขอขมาลาโทษ ต่อพวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ผูกเวร แก่กันและกันเลย ขอให้บุญใดๆ ที่เกิดมาจากกาย วาจา ใจ สุจริตทั้งหมดทั้งสิ้น ของข้าพเจ้า จงเกิดเป็นบุญที่กาย ที่จิตของท่าน ขอความเป็นผู้หมดสิ้นไป ในเวร ในกรรม จงมีแก่ท่าน และข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้เทอญ คำขอขมา และอธิษฐานจิต สำหรับอธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือสวดก่อนนอน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ขมามิ พันเต หากข้าพเจ้า จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตน ในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมี ในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอจงมาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า มีความสว่างทั้งทางโลก และทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ จนตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ ข้าพเจ้า ขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเอง และผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่าย ต่างเป็นอิสระ จากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้า หมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าขออยู่ต่อ เพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใด เคยสร้างเวร สร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใด ภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่ง ในทุกชาติ ทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากคำสาปแช่ง ของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นจากนรกภูมิ และขอให้พบแสงสว่าง ทั้งทางโลก และทางธรรม ค่ะ ท่านผู้ฟัง เวลาที่เราทำบุญ ก็อย่าลืมแบ่งปัน กุศลผลบุญนั้น ให้กับคนที่ท่านรัก และคนที่รักท่านด้วยนะคะ ชีวิตของท่านอาจจะดีขึ้นค่ะ และในการขอขมากรรม เราต้องทำจากความรู้สึกสำนึกผิด ในการกระทำนั้นอย่างจริงใจ ที่จะขออโหสิกรรมให้ใคร หรือต้องการให้ใคร อโหสิกรรมให้เรา ต้องมาจากความรู้สึกสำนึกผิดจริงๆค่ะ มันถึงจะได้ผลดี ถึงแม้จะแก้กรรมที่เราเคยทำไว้ไม่ได้ แต่มันก็จะผ่อนจากหนักเป็นเบาได้ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง สำหรับธรรมะในหัวข้อ ชีวิตติดขัด ทำอะไรก็ล้มเหลว ขอขมาสามสิ่ง เจ้ากรรมนายเวรอโหสิ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณเนื้อหา ข้อมูลดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน สุดท้ายนี้ ทางเราขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง ประสบ พบเจอแต่ความสุข ความเจริญในธรรม คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ